สวัสดีตอนเย็นครับเพื่อนๆครับ อ่าตอนเย็นๆพาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศ อ่าบ้านสวนน้องมาร์ชพี่ไม้นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะลาลับนะครับ วันนี้ลมดีมากเลยครับเพื่อนๆเออลมพัดทั้งวันเลยนะครับ อ่ากิจกรรมคนต่างจังหวัดนะครับ เพื่อนๆดูท้องฟ้าสิครับ โอ้เห็นไหมเนี่ย ครับ นั่นนะครับ เออ รู้สึกจะมี ยานอวกาศ <laughs> หรือเปล่านะครับ เออ นะครับ เป็นกิจกรรมช่วงหน้าหนาวนะครับ เขาก็ออกมาเล่นว่าวกันนะครับ ติดลมบนสูงนะครับ ฝั่งนี้ก็ นั่นแหละอีกลำหนึ่งเพื่อน เออฝั่งนี้สามลำนะครับ ฝั่งทางโน้นอีกนะครับ โอ้เยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เออ บานก็ใส่ธนูนะครับ มีเสียงดังดื้อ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 นะครับ อยู่สูงมากเลยครับ โน่นลำหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ครับ อ่าก็เป็น กิจกรรมช่วงหน้าหนาวนะครับ มันมีลมก็ เขาก็ออกมาเล่น ว่าวกันนะครับ ก็ พาเพื่อนๆมาเดินดู โซนป่าไม้นะครับ <laughs> ที่ปลูกนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นโซน ที่ปรับเปลี่ยนจากท้องนานะครับอ่าเป็นที่นาเกือบสองไร่นะครับ ได้มาทำการขุดบ่ออ่าขุดสระนะครับ ขนาดอ่า เป็นสระโครงการ สองพันห้าร้อย นะครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับ กว้าง สิบแปด เมตร ยาว สามสิบห้า เมตรครับเพื่อนๆนะครับ ขุดไปช่วงต้นปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มทำการปลูกต้นไม้ประมาณเดือน อ่าปลายเดือนมีนา นะครับ มีนาเมษานะครับ ปลูกก่อนฝนนะครับ ก็น่าจะปีกว่าแล้วนะครับ อ่าอีก สามสี่ เดือนก็ จะได้ครบสองปีแล้วนะครับ โซนนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นแปลงนาลูกล้าง <laughs> ปีที่แล้วไม่ได้ดำนานะครับ น้ำน้อยนะครับเอ่อน้ำไม่พอก็เลยปล่อยทิ้งไป ตัดหญ้าทำปุ๋ยนะครับ อ่ามาดูต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับ ปีกว่าก็ตอนนี้ก็สูง อ่าประมาณบางต้นก็สองเมตรกว่าแล้วนะครับ อ่าต้นอันนี้ปลูกระยะชิดเลยนะครับ ต้นสักนะฮะกับต้นยางนานะครับเพื่อนๆนะครับ ตีคู่กันขึ้นไปเลยนะครับ อ่าต้นข้างล่างก็ยางนานะไม่โตนะครับ การปลูกระยะถี่นะครับ ก็ปลูกให้แข่งกันนะเพื่อนๆเราไม่รู้ว่าต้นไหนจะโตนะครับ <laughs> ต้นไหนตั้งตัวตั้งได้ดีกว่าเขาก็ นะ ขนาดคนเรายังโตไม่เท่ากันนะครับต้นไม้มันก็โตไม่เท่ากันนะครับนะ ก็เป็นการปลูกแบบเลือกเลือกนางงามนะครับไม่รู้ต้นไหนจะสวยนะ ให้มันโตก่อนเราเราค่อยมาคัดทีหลังนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมออกไปทางสาธารณะนะครับ อ่าก็จะเป็นลักษณะคันคู รอบสระนะครับ อ่าแล้วก็ปลูก อ่าไม้ป่าริมขอบสระนะครับ อ่าริมคันคูนะเพื่อนๆนะก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ เป็นทางเดินตรงกลางก็ อ่าใกล้เคียงสามเมตรนะครับ ต้นไม้ก็อยู่รอบซ้ายขวานะครับ อาจจะทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับอ่ามันจะเป็น อย่างที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่านะครับอ่า ต้นสักต้นนี้ก็เกือบสามเมตรแล้วนะครับเออโตไวกว่าเพื่อนเลยนะครับ เป็นโจทย์ยากอยู่นะครับดินก้นสระ <laughs> ปีแรกหอบฟาง <laughs> หอบหญ้าโอ้ยนะ นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ต้องช่วยเขาเพราะว่าดินไม่มีแร่ธาตุนะครับดินก้นสระนะครับ อ่าก็ใครคิดจะขุดโคกหนองนานะครับ ก็ต้องเตรียมโจทย์ตรงนี้เลยนะครับมันปลูกต้นไม้ไม่ขึ้นนะครับ อ่าคุณก็ต้องมีงบประมาณในการจัดเตรียมซื้อปุ๋ยซื้ออะไรไว้นะครับ อ่าเพื่อช่วยต้นไม้ในระยะแรกนะครับ หาฟางหาอะไรคุมนะครับ เพราะว่าปีแรกเราก็ต้องรดน้ำนะครับ ปีนี้ผมยังไม่ได้รดน้ำเลยนะครับอ่าหมดฝนแล้วก็ทิ้งเลยนะครับ ก็ดูต้นไม้ค่อนข้างแย่เหมือนกันนะครับ ก็ สบโอกาสเพิ่ง เจาะบาดาลใหม่นะครับ หาตังมาซื้อปั๊มก่อนเพื่อนๆ <laughs> อ่า เพราะจะเอาน้ำสระมาลดก็โอ้โหลดไวเลยนะครับ เป็นดินเหนียวนะครับแต่ว่ามัน ค่อนข้างอยู่บนที่สูงนะครับมันเลยไม่เก็บน้ำครับนะครับ มันค่อยๆลดลงไปนะครับ ถ้าสูบมาใช้กลัวว่ามันจะไม่พ้นแรงนะเพราะว่าเลี้ยงปลาด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ฝั่งตรงโน้นแต่ต่ำกว่านะครับ เป็นแปลงนาของเราป่าตรงโน้นนะครับนั่นแหละ พื้นที่เขาค่อยๆต่ำไปลงครับตรงนี้ถ้าเทียบตรงโน้นตรงนี้ก็สูงอยู่นะครับ ก็ทำให้ปริมาณน้ำ ค่อนข้างลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็มาเดินเล่นนะครับเป็นจุด พักผ่อนนะครับ ดูต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ เช้าก็มาเดินกินกาแฟนะครับดูต้นไม้ ดูพัฒนาการของเขานะครับเพื่อนๆก็มีเจ้าสมุนน้อย มาไงโอริโอ เดินตามนะครับ เหมือนเราเป็นพ่อเขาแล้วมั้งเนี่ย คนไปไหนเขาก็เดินตามนะครับ เออ มีพื้นที่ให้เขาเดินเล่นนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศมาฝากประมาณนี้ครับผมฝากกดติดตามเพจบ้านสวนน้องมาร์ชพี่ไม้ด้วยนะครับ มีอะไรจะทยอยอัปเดตให้ชมครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม